ครับ ผมนาย rattanapon จินดาพล วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องบุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์ไทย หนึ่ง พระราชชายาเจ้าดารารัศมีประวัติของท่าน เป็นพระธิดาในพระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่เจ็ด และแม่เจ้าเทพไกรสรมีพระนามเดิมว่าเจ้าดารารัศมี เกิดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองสี่หนึ่งหก และสวรรคตวันที่ เก้า ธันวา พศสองสี่เจ็ดหก ณ คุ้มพระราชายาเจ้าดารารัศมีเชียงใหม่ พระองค์ทรงเป็นบุคคลสำคัญที่มีบทบาทในด้านการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างล้านนาและกรุงเทพ และยังทรงเป็นผู้ส่งเสริมงานนาฏศิลป์ไทยให้เจริญรุ่งเรือง บทบาทสำคัญในด้านนาฏศิลป์ ทรงส่งเสริมศิลปะการแสดงเช่น โขน ละครรำ และเพลงพื้นบ้านล้านนา รวมถึงการแต่งบทละครที่นำเสนอความเป็นเอกลักษณ์ของล้านนา ทรงฝึกหัดข้าหลวงในวังให้เรียนรู้การแสดงแบบล้านนาและนาฏศิลป์ในราชสำนักไทย ทรงนำเครื่องดนตรีล้านนาเช่น ซึงและสะล้อมาเผยแพร่ในส่วนกลาง และพัฒนาท่วงทำนองเพลงพื้นบ้านให้เป็นที่ยอมรับในราชสำนัก คุ้มพระราชายาเจ้าดารารัศมีที่เชียงใหม่ได้กลายเป็นศูนย์กลางของการอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมพื้นเมืองล้านนา ทรงเป็นแบบอย่างให้กับสตรีในราชสำนักล้านนาและไทย ทรงเน้นการอนุรักษ์มารยาทการแสดงและการแต่งกายแบบพื้นเมือง สอง ท่านผู้หญิงแผ้วสนิทวงศ์เสนี ประวัติของท่านมีพระนามเดิมว่าแผ้วสนิทวงศ์ ณ อยุธยา เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองสี่สี่หก ท่านได้รับการศึกษาในสายศิลปะดั้งเดิมตั้งแต่วัยเยาว์ โดยเฉพาะนาฏศิลป์และดนตรีไทยที่ได้รับการถ่ายทอดจากบรมครูในราชสำนัก ท่านมีบทบาทอย่างยิ่งในการอนุรักษ์และพัฒนานาฏศิลป์ไทยในยุคที่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม ท่านได้รับการยกย่องในฐานะครูและศิลปิน ผู้มีคุณูปการต่อวงการนาฏศิลป์และการละครไทย ท่านแต่งงานกับพลเอกเจ้าพระยาสุรพันธเสนี และได้รับการสถาปนาเป็นท่านผู้หญิงแผ้วในเวลาต่อมา บทบาทสำคัญในด้านนาฏศิลป์ บทบาทสำคัญในด้านนาฏศิลป์ ในยุคที่นาฏศิลป์ไทยกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงจากกระแสวัฒนธรรมตะวันตก ท่านได้ฟื้นฟูศิลปะการแสดงดั้งเดิม เช่น โขน และละครในให้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง ท่านมีบทบาทในการรักษารูปแบบดั้งเดิมของการร่ายรำ การแต่งกาย และดนตรีไทย ท่านเป็นผู้นำในการจัดแสดงนาฏศิลป์และดนตรีไทยในงานสำคัญระดับชาติ ผลงานเด่นคือการกำกับการแสดงละครในเรื่องอิเหนาและรามเกียรติ์ ท่านเป็นครูที่ได้รับความเคารพจากศิลปินและครูนาฏศิลป์ทั่วประเทศ ท่านเป็นผู้นำในการส่งเสริมนาฏศิลป์ไทยในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย โดยสนับสนุนให้มีการเรียนการสอนศิลปะการแสดงในระบบการศึกษา สาม ครูอาคม สายาคม ประวัติของท่านเกิดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองสี่หกศูนย์ เป็นครูนาฏศิลป์ไทยที่มีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์และเผยแพร่นาฏศิลป์ไทย ในฐานะศิลปินแห่งชาติ ท่านมีความเชี่ยวชาญในการสร้างสรรค์ท่ารำ การกำกับการแสดง และการประพันธ์เพลงสำหรับนาฏศิลป์ บทบาทสำคัญในด้านนาฏศิลป์ เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในศิลปะการร่ายรำแบบดั้งเดิม ท่านอนุรักษ์ท่ารำและการแสดงที่ถูกต้องตามแบบแผนโบราณ ท่านได้ฟื้นฟูบทละครใน และการแสดงที่ใกล้สูญหาย เช่น รามเกียรติ์และอิเหนา ปรับรูปแบบแผนในการแสดงนาฏศิลป์ให้เข้ากับยุคสมัย โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้ การสร้างชุดการแสดงที่ได้รับการยกย่อง เช่น รำวงมาตรฐาน ท่านเน้นการถ่ายทอดความรู้ที่ละเอียดอ่อนและความประณีตของการร่ายรำ ท่านมีส่วนสำคัญในการนำการแสดงนาฏศิลป์ไทยไปเผยแพร่ในต่างประเทศ สี่ ครูเฉลย สุขาวนิช มีพระนามเดิมว่ากิมฮวย แต้สุข เกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองสี่สี่เจ็ด เมื่ออายุเจ็ดขวบ มารดาได้นำครูเฉลยไปฝากไว้กับคุณหญิงจรรยายุทธกิจ เพื่อฝึกหัดละครต่อมาได้ย้ายไปอยู่กับคุณท้าวนารีวรคณารักษ์ ที่วังสวนกุหลาบ และได้รับการฝึกฝนด้านนาฏศิลป์อย่างเข้มงวด สำคัญในด้านนาฏศิลป์ ท่านได้สร้างสรรค์และประดิษฐ์ผลงานด้านนาฏศิลป์ใหม่ๆหลายชุด ซึ่งกลายเป็นแบบฉบับที่วงการนาฏศิลป์ทั่วประเทศยึดถือและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน จัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์ตั้งแต่ระดับต้นจนถึงขั้นปริญญา รวมถึงนิเทศการสอนในวิทยาลัยนาฏศิลป์ ท่านได้รับเกียรติสูงสุดในชีวิตการเป็นครูโดยได้ถวายการสอนแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ห้า ครูละมุน ยมคุปต์ ประวัติของท่าน เกิดวันที่ สอง มิถุนายน พศสองสี่สี่แปด เมื่ออายุห้าขวบ บิดาได้นำครูละมุนไปถวายตัวเป็นนางละคร ณ วังสวนกุหลาบ เพื่อฝึกหัดนาฏศิลป์ ต่อมาได้ย้ายไปศึกษาด้านละครใน ณ วังเพชรบูรณ์ ท่านได้แสดงเป็นตัวเอกในหลายบทบาท เนื่องจากมีฝีมือเป็นเยี่ยม บทบาทสำคัญในด้านนาฏศิลป์ ครูละมุนเป็นครูนาฏศิลป์คนแรกที่วางหลักสูตรการเรียนการสอนนาฏศิลป์ไทย ท่านได้สร้างสรรค์ท่ารำที่มีความสำคัญและยังนำท่ารำของนาฏศิลป์เพื่อนบ้านมาดัดแปลงอย่างแนบเนียนกลมกลืน ในช่วงที่ครูละมุนพำนักอยู่บ้านเชียงใหม่ท่านได้รับพระกรุณาจากพระราชายาเจ้าดารารัศมีและได้ช่วยอนุรักษ์และสร้างสรรค์ฟ้อนของภาคเหนือหลายชุด และได้นำการแสดงเหล่านี้มาเผยแพร่ที่กรุงเทพ ท่านแสดงเป็นตัวเอกเกือบทุกเรื่องเนื่องจากมีฝีมือเป็นเยี่ยม หก ครูจำเลียง พุฒประดับ ประวัติของท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศส องสี่ห้าเก้า หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับประถมจากโรงเรียนประจำจังหวัดเพชรบุรี ครูจำเรียงได้ฝึกฝนนาฏศิลป์ไทยอย่างจริงจัง ท่านได้รับการคัดเลือกให้ฝึกละครหลวงในสังกัดกรมพิณพาทย์หลวง กระทรวงวัง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยอยู่ในความปกครองของเจ้าจอมมารดาสาย และคุณจอมละม้าย บาทสำคัญในด้านนาฏศิลป์ ท่านมีทักษะการรำที่โดดเด่นและแม่นยำ ท่านได้รับบทบาทสำคัญหลายบท ท่านได้ถ่ายทอดความรู้และท่ารำตามฉบับดั้งเดิมแก่ศิษย์รุ่นหลัง ท่านเป็นหัวหน้าคณะศิลปินและนักเรียนนาฏศิลป์ที่เดินทางไปแสดงในต่างประเทศเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ครูจำเรียงมีความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์ท่ารำสำหรับการแสดงชุดต่างๆ หลายชุด